อันนี้ลูกค้าคนเดิมนะคะ ดูดวงไพ่ไพ่ของน้องเขาได้ไพ่ประจำตัวได้ไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยคือมีโอกาสได้เลือก เลือกคู่ครอง เลือกทำมาหากินเลือกเงินเลือกทองเลือก ได้มีโอกาสที่จะเลือก เลือกจะจน <laughs> หรือเลือกจะมีตังค์ ถ้าเลือกผิดก็จะจนถือกะลาขอทานเนาะอย่างนี้เนาะถ้าเลือกที่จะมีก็ได้เป็นอัศวินนะ แต่ไม่รู้มันจะได้ดังใจหรอแต่ว่าเวลาการเวลาของหนูนะ มันจะเยียวยา เพราะว่าหนูได้ไพ่ The Star The Star หมายถึงว่าจะแก้ปัญหาได้แต่ต้องใช้เวลาที่ยาวนาน เนาะตอนนี้หนูคิดหาเงินมาก คิดหาเงินว่าจะได้มาจากไหน แต่ไพ่สมหวังมันน้อย จะได้อยู่ แต่มันยังไม่ได้เยอะนะในในไพ่ยิปซีนะจะเพราะว่ามันเป็นถ้วยมีเป็นปลาเนี่ยก็คืออาหารการกินเนาะแต่ว่ามันคอตกสงอกอยู่ กับไพ่ใบสุดท้ายมันไพ่ได้ไพ่สี่ดาบมันยังนิ่งๆอยู่ มันยังนิ่งๆ แต่ถ้าระยะยาวมันถึงจะได้ เนาะเอาน้องถามทีนี้